มีคนด้านหน้า เป๊ะ พี่พี่อย่าผมตาย
ไม่จดน้อง
เฮ้ยมังกรพี่ฟองหลบแล้วมังกรมา
อ้า อ้าพี่หนูโดนมังกรเผา
อ้า
พี่ พี่
แป๊บนึง
มังกรกินหนู มังกรจะกินหนู
โอ้โหจะ
ไม่ต้องไม่ต้องตกใจลูกกระจอกไม่ต้องตกใจเรามาได้ไกลมาก
แล้วระเบิดระเบิดระเบิดผมควรทำยังไงวะเนี่ย
กินมันเข้าไป มาบอกว่าหลังหิน
นึกว่ามันไปแล้ว เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่กับผมก้องเอ็มซีนะครับผมนะฮะกับเกม Sausage Man เกมไส้กรอกสุดปั่นภาพสวยน่ารักอะไรวะนั่น <laughs> ธนูปักอะไรน่ะนะ
แอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
อะไรเนี่ย
แอดมินเขียนเป็นเด็ก
เดี๋ยวรอแล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับวิธีการดาวน์โหลดใน TapTap นะครับผมนะก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะมันจะขึ้นมาหน้า TapTap แบบนี้นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับพอโหลดเสร็จปั๊บนะครับก็จะกลายเป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับผมนะสามารถเอาไปติดตั้งได้ในโทรศัพท์ที่เป็น Android แล้วก็ Emulator ได้แล้วก็แอป TapTap นี้นะครับผมนะสามารถเข้ามาติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆได้ทั่วโลกเลยนะครับสำหรับ App Store หรือว่า iOS สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์จากแคปชั่นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะโหลดเวอร์ชันไหนนะครับก็สามารถปรับเป็นภาษาไทยได้เหมือนกันหมดเลยรับตุ่มก่อนพี่ฟองรับตุ่มยังตรงกล่องจดหมายอะ
ไปแล้ว
รับแล้วเหรอเขาแจกอะไรเนี่ย กล่องจดหมายได้กล่องด้วยอุ้ยได้ candy ด้วยเหรอเขามากดรับด้วยนะครับใครที่เข้ามาตอนแรกๆเนี่ยมันจะมีตุ่มแดงๆนะกดเข้ามาเลยนะครับ พี่ฟองแต่งตัวเสร็จยัง
ยางเยย
season pass ดูถึงเวลไหนแล้ว
หกสิบห้า
หกสิบห้าแล้วเหรอเนี่ยของพี่ก้องเวลเก้าสิบสองแล้วพี่ได้ชุดนินจาแล้วแหละพี่ฟองได้ชุดนินจายัง
ยัง
นี่ชุดนี้พี่ก้องก็ได้แล้วนี่ผ่านเจ็ดสิบห้ามาแล้วคือปกติอ่ะมันจะได้แค่กรอบเล็กๆนะครับผมนะฮะเราเก็บเลเวลมาเรื่อยๆแต่ว่ามันก็เป็นของฟรีนะฮะใครอยากได้ของดีๆกรอบใหญ่ๆนะครับสามารถอัพเลเวล
อยู่หกห้าอยู่เลย
season pass ได้นี่ซึ่งพี่ก้องซื้อแล้วนะฮะให้กดตรงนี้ก็ได้อันนี้พี่ก้องซื้อแค่ธรรมดานะครับแล้วก็เก็บเลเวลเองก็ได้เหมือนกันแต่ว่าใครอยากไปทางลัดก็เติมอันพรีเมียมนะครับก็จะได้เลเวลฟรีนะฮะยี่สิบห้าเวลเลยไปดูร้านค้าปั๊บมีอะไรใหม่ไหมพี่ฟองยังไม่มาเฮ้ยตัวนี้จะหมดแล้ว
ใช่อยากได้มากเลยอ่ะ
นี่ มีจำกัดเวลาแค่สามวันเนี่ยอยากได้เอออยากได้ตัวนี้ <laughs> น้องกระเป๋าดุกดิกน้องกระเป๋าฉลามนี่หรอน่ารักมี skin ปืนด้วยว้าวมีน้องเงือกด้วยอุ้ยน้องเงือกมีหางวะเนี่ยสำหรับใครที่อยากเติมตังค์นะครับผมนะแล้วก็มาเปิดกล่องแฟชั่นแบบนี้แล้วก็สมัคร Battle Pass นะครับผมนะพี่ก้องก็มีช่องทางเติมเกมง่ายๆนะครับผมนะฮะที่เว็บไซต์ play sausage man เอ็กซ์ ดี ดอท คอม นะครับสามารถเติมได้หลายช่องทางนะครับเป็นเว็บเติมเกมหลักอย่างเป็นทางการของเกมนี้เลยนะครับปลอดภัยและสะดวกชัวร์แน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าเกมไส้กรอก Sausage Man นี้นะครับผมนะฮะใครที่เข้ามาเล่นตอนนี้มีรางวัล login สิบสี่ วันนะครับก็จะได้ไอเทมอย่างแจ่มตามรูปนี้เลยทั้งชุด costume และของอื่นๆอีกเพียบ มาเหมือนเดิมการแต่งตัวของเกมนี้มันสำคัญมาก
วันนี้หนูมีธีมอ่ะ
มีธีมอะไรอ่ะอุ้ย <laughs> พี่ชอบไอ้เจ้าพุงนี่แหละเฮ้ยดูดูดูเนี่ยชุดนี้ชุดแรนะครับพี่ก้องได้มาแล้วนี่เป็นไงมีไฟด้านหลังด้วยโคตรเท่แต่พี่ชอบชุดนี้มากกว่าเฟี้ยวดิ
มันบอกได้อย่างดีเลยนะ
<laughs> ว่า
ว่าหนูคือจอมโจรแอปเปิล
อ๋อจอมโจรแอปเปิลพี่ก็เป็นจอมโจรเหมือนกัน <laughs> เห็นหน้าพี่ไหม
พี่ลุงลังไปอ่ะโจรมันต้องเบาสบายไม่เป็นที่แบบ ไม่เป็นที่แบบจับตามอง
ก็อย่างที่บอกนะครับผมนะการแต่งกายในเกมนี้นะครับมันมีวัดค่าความอร่อยนะครับผมนะขอแค่มีชุดแฟชั่นในตัวเยอะๆนะครับค่าความอร่อยของ ไอ ดี ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมนะดูพี่ก้อง สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็จะมีแรงด้วยนะฮะวัดค่าความอร่อยเดี๋ยวไปดูซิพี่ก้องแรงเท่าไหร่แล้วตอนนี้เฮ้ยพี่อันดับที่หกร้อยของเซิร์ฟเนี่ยเป็นไง อ่ามาพี่เปลี่ยนชุดมาให้เป็นจอมโจรเหมือนหนูแล้ว
จอมโจรต้องไปรันเวย์กัน
เราคือกองโจรอะไร
แอปเปิล
อ่าเฮ้ยพี่ขึ้นอันดับหนึ่งอ่ะพี่ฟองดู
อีกแล้วเหรอ
ดูดู โชว์ท่าเต้นหน่อยตื้อตื้อตื้อ <laughs> ค่าความอร่อยของเกมนี้นะครับนะมันจะมาโชว์ในหน้าล็อบบี้ก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับผมนะนี่นะอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเนี่ยพี่ก้องอยู่อันดับหนึ่งเป็นไงเฟี้ยวป่ะหนูคิดว่าไอไอไอตัวปากกระเป้าตรงนั้นน่ะมันจ้องใครอยู่แล้วไปยืนเต้นใส่น้องทำไมเนี่ย
น้องลอกแรกตลอดเลย
<laughs>
น้องกลัวโจรแหละเออตรงไหนก็ได้ลูกกระจอกเลือกเลยหัวหน้าตามหัวหน้าตาม
อะ ทำไมให้ลูกกระจอกเลือกวะเนี่ย
เอาหัวหน้าต้องอยู่ด้านหลังไงถ้าจะตายลูกกระจอกก็ต้องตายก่อน
ใช่เหรอ เอาล่ะ
ที่ไม่เคยดูหนังหรอเคยมีตัวโกงที่ไหนตายก่อนลูกกระจอกปะเนี่ย
เมืองอะไรสักอย่างแล้วกันไอ้ นิวพี่ฟองมีคนลงกับเรา
มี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  โอ้ยยองเยอะเว้ยยองเยอะ
หน้าพี่เลย
ทำไงดีหนูไม่ได้ปืนเลย
ยิงแตกไปตัวหนึ่ง
โอ้ยหนูโดนยิงหนูโดนยิง
หนูมาทางพี่ก่อนมีลูกบอลไฟ
มา
ตายตายตายพี่ยิงแตกไปสองแล้ว <laughs>
หนูมีแต่ปืนพก
มีอีกไหมมีอีกไหมมีศัตรูอีกไหม
มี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 
เข้ามาในบ้านก่อนเข้ามาในบ้านก่อนเอาปนปนปืนมันไปมันตามมาไหมมันตามมาไหมพี่มีระเบิดไฟ
นี่ไงอยู่นี่ ตามมา ล่อหนูล่อหนูล่อ
นี่นะพี่เผามันพี่เผามันแล้วข้างหลังพี่ฟอง
เอ
เออ
อหนูยิงได้ หนูยิงได้
พี่ป พี่ปั๊มยาก่อนพี่จะตายมันมียาปะวะยาปะขอยาหน่อยยิงได้หรอ
เฮ้ยหนูยิงได้มันย่อ
ยิงได้ยิงได้ต้องทำไง
เฮ้ยพี่จะมาสั่งหนูได้ยังไงหนูเป็นหัวหน้า
โอเคครับหัวหน้าครับเมื่อกี้นี้ที่พี่ก้องปาไปมันคือระเบิดไฟนะน้องๆบอกได้เลยว่าแจ่มมากเลยเวลาปานี่คือแบบมันจะเผา
หนูก็โดนระเบิดไฟมาคนอื่นปาใส่หนู
ใช่เหรอเมื่อกี้ระเบิดไฟพี่เองแหละ
ใช่ พี่ลาคิดไปเองยกยังไงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวลองยกปืนดิ F F F
หนูไม่ได้ตั้งปุ่มไว้อ่ะ
ตั้งปุ่มไว้หนูไปกดตรงฟันเฟืองก่อนแล้วก็ไปตรงอันแรกเลยพื้นฐานแล้วก็เลื่อนลงมาล่างๆมันจะมีท่าโน้มเอวยกปืนยิงอ่ะ
อ่ะ
อ่าแล้วก็มียิงอย่างมั่นใจได้เปิดใช้เลยแล้วก็ท่าโน้มเอวก็เปิดใช้เหมือนกันอ่ามันจะมีตุ่มออกมาเห็นไหม
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่แล้วลองกดยิงดู เฮ้ยไอ้มีคนมา
เฮ้ย แล้ว
โอ้ยวงบีบแล้ววงบีบวงบีบวงบีบอีกแล้วอย่าอีกไม่บีบอยู่
ไวจังอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหารถกันฝั่งนี้มีรถฝั่งนี้มีรถ
พี่จะขับเหรอ
ให้เดี๋ยวพี่ขับเองไม่ว่างจริงๆ
อะไรอะไรอะไรไปเลย
ติ๊กให้หน่อยติ๊กให้พี่หน่อย
ไงหนูติ๊กให้แล้ว
พี่เข้าใจมีคนด้านหน้า เป๊ะ
วิ่ง
พี่พี่อย่าคนตาย
พี่จอดน้อง
ลงแล้วลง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 ไปยิงมันอ้าวตาย ตายแล้วเหรอเลยมังกรพี่ฟองหลบแล้วมังกรมา
อ้า อ้า พี่หนูโดนมังกรเผา
อ้า
พี่ พี่
แป๊บนึง
มังกรกินหนู มังกรจะกินหนู
โอ้โหจะจะเดี๋ยวพี่ปั๊มยากัน พี่กำลังแก้แค้นให้แป๊บนึง เฮ้ย พี่โดนมังกรพ่นไฟอัดหน้าตา ลงในลงใน
ลงในก็ได้ที่น่าจะไม่ตาย ลงในก็ตาย
ทำไม ไอ้ตรงนี้น่าจะเยอะว่ะ
ลงในก็ได้
เราไปนู่นดีกว่าเผื่อแบบอะไรเอ่ยมันเกิดตรงเราไงนู่นน่ะในเมืองนู่นน่ะ
กว่าจะวิ่งไปถึง
โอ้ยไม่มีใครตามเรามาตรงนี้แหละโอ้มาถึงก็ได้สไนเลเซอร์เลยอ่าเจอการ์ดปาร์ตี้นินจา อันนี้เป็นการ์ดปาร์ตี้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นคนละแบบนะถ้าเราเก็บปั๊บใช้ระเบิดไม่ได้นะครับนี่ skill แรกมันจะเป็นอ่าปาตะขอนะฮะสามารถเกี่ยวแล้วก็บินขึ้นไปบนหลังคาได้นะครับส่วนอีก skill หนึ่งนะครับนะเป็นคาถาแยกเงานะฮะทำให้ศัตรูงงงงงวยใช้ skill นะครับอ่ามันจะควงแบบนี้แล้วก็ งิวบอกได้เลยเหมาะสำหรับสายชาร์จมากๆเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงพี่ ฟอร์มมีคนยิงพี่
หนูไม่เห็นพี่นะ
แตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งอ่า อ่า
เออเฮ้ยมีคนยิงหนู
อยู่ตรงไหนตรงไหน
ยังไงอยู่หน้าหนูเลย
ยิงมันยิงมัน
ตาย
ใครตาย
เขาตายเลย
ตายแล้วเหรออุ้ยพี่ฟองสุดยอดเฮ้ยเจอเป็ดเวลาใส่เป็ดนี่จะว่ายน้ำได้แล้วก็ยิงได้นะครับสะดวกสบายมากแต่ว่าเออจะจะใส่รวมกันกับการไม่ได้นี่ไงทางซ้าย
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ตรงไหนพี่ฟอง
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ในบ้านในบ้าน ระวังเพื่อนมานะระวังเพื่อนมานะพี่ฟองระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ฟองหลบก่อน
เออ เออ
พี่ฟองฟองกลับมาพี่ฟองกลับมายังไงเราจะถอยไหมหรือว่ายังไงมันไปทางซ้ายเราแล้วเห็นไหม เฮ้ยน็อกแล้วน็อกแล้วหนึ่งน็อกแล้วหนึ่งเหมือนมันจะโดนยิงด้วยยิงใครไม่รู้
นู่นไงอยู่บนเขาอยู่บนเขา
ยิงมันอยู่
จูมันพี่จูมันหนูเห็นหนูเห็น
พี่จูอยู่พี่จูอยู่แต่พี่ไม่มีพี่ไม่มียายกปืนยิงกาดมันเลยยกปืนยิงกาดมันเลย
ยิงไม่ถึงปืนหนูไม่ยาวพอ
<laughs> พี่จะใช้วิชาแยกล่างนะแล้วเราวิ่งเลยนะเราวิ่งกลับหลังนะ
กำลังเหรอ
ทางเอาแยกล่างปุ้ง ไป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 เร็ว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 กลับหลังก่อนกลับหลังก่อนไปก่อนไปก่อนถอยก่อนถอยก่อนของเกิดยังของเกิดยังเราไปเอาของก่อน
อุ้ยไอ้แค่ไม่ได้เกิดแล้ว
เกิดแล้วเกิดตรงไหนไปดูเฮ้ยใกล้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 ขึ้นรถเร็วแหมเราต้องดูจุดอะไรเอ่ยนะครับทุกคนครับมันจะ
อุ้ยอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ ไปพี่ขับ
ปรากฏให้กับเราคลิกไหนวะ
ด้านหลังด้านหลัง
อ่าโอเค ให้พี่ขับจริงเหรอ
โอ้โหดีกว่าหนูขับอ่ะ
<laughs> ยู เอฟ โอ พี่ฟองไปแล้วอ่าเราได้ ยู เอฟ โอ แล้วได้ ยู เอฟ โอ แล้วขึ้นเร็วเร็วเดี๋ยวมีคนมาคนละลำไหมหรือว่ายังไง
คนละลำคนละลำเลย
ไปไปไปเดี๋ยวมันมีคนมาเอาไปเอาอีกอันหนึ่งไหมไปเอาอีกอันหนึ่งไหม
ได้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 เรามี ยู เอฟ โอ แล้วเราไปเอาอีกอันเลย
อีกอันหนึ่งอยู่ไหนนะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรง mark ตรง mark คืออะไรกันอยากรู้จังเลย
ว่าใครเอ่ยถึงฉัน
อ่าเนี่ยเราก็จะเจอ ยู เอฟ โอแบบนี้นะครับผมถ้าเราไปตรงจุดเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะฮะสวัสดี
มาดิ หุ่นยนต์
หุ่นยนต์เหรอ
จะเอาอะไรดี
ขี่เป้าขี่เป้าโคตรเท่ขอหุ่นยนต์ใส่เอวสักจังหวะ
ใส่เอวเยอะๆพี่พี่ยิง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 ให้ตายก่อน
<laughs> ยิงอะไรให้ตาย
อ่า
โอ้ย <laughs>
แต่ฉันไม่ได้ใครก็ต้องไม่ได้
ไปไปแล้ววงบีบแล้ว
อ่าเออ
แปลเป็นรถ
ไปพี่ขึ้นรถ
แปลเป็นรถแปลเป็นรถเอ
เออ
อโคตรเท่ไปให้พี่ขับไหมเขาวงดิ
ไปไหน
เฮ้ยมันยิงเรามันยิงเราเราไปเราไป
ไม่สนใจเราไม่สนใจเราเข้าก่อนเราเข้าก่อน
ไปก่อน ไม่สนใจเราเข้าก่อน เราเข้าวงข้างในเลยเข้าวงข้างในเลยไปแล้วไปแล้ว อ่าสะพานนะตรงเหลืองๆนั่นคือสะพานใช่ไหม
ใช่
ไอ้เรา
ว้าวโคตรไว ไม่ใช่สะพาน
อ่า เราเข้าไปในวงแล้วเดี๋ยวพี่จะให้พี่ฟองขับหุ่นยนต์โอ้ย มีคนยิงกันทางด้านซ้ายเราไม่สน
ไม่เอาเออ
เข้าวงเราเข้าวงอย่างเดียวพี่ฟองมาขับหุ่นยนต์เลยไป
เออ
มีคนไปเนี่ยบ้านเนี้ยผมกันพี่ด้วยนะหุ่นยนต์มันถึกมากเลยนะหุ่นยนต์มันยิงแรงแล้วก็
เฮ้ยยืนอยู่นิ่งๆคุณยืนอยู่นิ่งๆมันจะมีคนคิดว่าไม่มีคนอยู่ในหุ่นยนต์
ค่าป้องกันสูงมาก ทำไมอ่ะ ใช่เหรอ
ใช่
เรามาดักซุ่มไหมเรามาดักซุ่มไหม
โอ้แล้วหนูจะซุ่มยังไง พี่พี่พี่ต้นไม้บังหนู
<laughs> หนูแอบอะไรนะ
หนูแอบคนไง
<laughs>
ต้นไม้บังได้อยู่
โอ้ยไม่มีใครเห็นเลยโอ้ยเดินผ่านเดินผ่าน
เออ
<laughs>
เด็กเจ็บ
เฮ้ยมีสะบัดมือด้วย <laughs> ตบตูด
อันแปลว่า
<laughs> คุณโยนตบตูดวะ <laughs> สักพักหนึ่งเป้ง
สภาพไม่เหมือนหุ่นยนต์เลยตอนนี้เออไปได้
ตาย เฮ้ยเหลือสิบสี่คนแล้วใกล้แล้วใกล้เป็นความจริงแล้วเราเฮ้ยมีคนขับรถมา มาตรงบ้านเรามาตรงหมู่บ้านเรา หลบมันพี่ฟองมาอยู่ใจเย็นนะหลอกล่อไว้
พี่ยิงดิ
พี่ไม่เจอมันเลย
เนี่ยอยู่ตรง airdrop เนี่ย พี่ได้ยิงบ้างไหมเนี่ย
ยิงอยู่ยิงอยู่มันเจ็บมากในบ้าน น็อกไปแล้วหนึ่งน็อกไปแล้วหนึ่ง
เอ๊ะ
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงอยู่แถวนี้
ในบ้านพี่ฟองหน้าพี่ ในบ้านในบ้านพี่ฟองในบ้าน
เข้าไปไม่ได้
<laughs> ตายเออเราทีมเวิร์กว่ะ
ใช้ต้นไม้ให้เป็นประโยชน์ใช้ต้นไม้บัง
เฮ้ยด้านหลังด้านหลังเราด้านหลังเราเข้าหมู่บ้านเร็ว ไหนวะไหนวะไหนวะ ไหนวะมันใช้เก็บเสียงว่ะ ด้านหลังเราพี่ฟองตรงที่เรามาใช่ไหม
ใช่แต่หนูไม่เห็นน่ะ
พี่ก็ไม่เห็นเหมือนกัน เราแก๊งจอมโจรเราต้องชนะ
ยืนสนุกดีว่ะ
<laughs> มีที่ปั๊มส้วมด้วยวะ
ดึง
ทำอะไรของเขาวะนั่น
กระโดดดึง
สอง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 แล้ว
ไม่มีอะไรครับไม่เห็นใครเลยครับ
อุ้ยสามตัวเลยมาแล้วพี่ฟองด้านหลังด้านหลัง
ไหนอะ
หลังเราขวาบนเขา
ไหนวะขวา
เขาต้นไม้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 ชิดชิดหมอกชิดหมอก
อ๋อโอเค
ระวังหุ่นพังนะ
เฮ้ยหุ่นจะพังหุ่นจะพัง
หลบก่อนหลบกระโดดออกจากหุ่นด้วย
เฮ้ยออกมาไม่ได้ออกไม่ได้
ระวังนะ
อุ้ยมีคนด้านหลังอุ้ย
ตรงไหนพี่ฟอง
พี่มีคนที่หินด้านหลัง เอส อี เอส อี
ขยับมาเอาโอ้พี่ฟอง พี่ฟอง พี่ฟอง
ลูกกระจอกฝากความหวัง
ให้ลูกกระจอกจัดการเอง เย้ยเย้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลานอกลูกกระจอกขอเวลานอกลูกกระจอกปั๊มยาก่อนลูกกระจอกปั๊มยาก่อนหัวหน้าหัวหน้าจะตายจากแบบนี้ไม่ได้
ระวังนะด้านก็มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดือด ตายแหน่ตายแหน่ตายแน่นายนะตายแหน่
ทางซ้ายทางขวาเลยหัวหน้าผมควรทำยังไงดี
ไม่ต้องไม่ต้องตกใจลูกกระจอกไม่ต้องตกใจเรามาได้ไกลมาก
และระเบิดระเบิดระเบิดผมควรทำยังไงหัวหน้า
กินมันเข้าไป
เรามาสามัคคีกันไหมเพื่อน
เออที่อาจจะเป็นความหวังของทีมได้
ที่เป็นความหวังไม่ได้
จอกสู้ๆ
ขวามันก็ยิงพี่ซ้ายก็มีพี่จะทำยังไง
หลังหินนะอย่าลืมนะ
โอเค เย้
เขาบอกว่าหลังหิน
นึกว่ามันไปแล้ว อ่ะเป็นไงบ้างพี่ฟองถือว่าประสบความสำเร็จไหมเรา
ก็ถือว่า success อยู่นะเพราะเราได้ไปขโมยของมันตั้งสองอย่างเนี่ย
ขโมยอะไรอ่ะ
ขโมย ยู เอฟ โอ กับขโมยหุ่นยนต์
ไอ้แก๊งโจรเราเนี่ยนะ
ใช่
โอเคนะครับผมนะก็สำหรับไอ้เจ้าเกม Sausage Man เกมไส้กรอกโดดร่มสุดปั่นนี้ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมตอนนี้สามารถดาวน์โหลดทั้งใน
แท็บแท็บ
อะไรอีก
แอปโต
อะไรอีก
กูเกิลเพย์
อ่าใครเข้าเกมมาแล้วนะครับผมนะก็ฝากฝากด้วยนะครับผมนะเข้ามากด follow ให้ด้วยนะครับผมนะไปตรงนี้แหมสังคมออนไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กด follow พี่มาด้วยนะครับเพราะว่ามันมี rank แฟนคลับนะครับผมนี่มันจะบอกเลยว่าใครโดน follow เยอะที่สุดนะครับผมนะก็จะได้ขึ้นอันดับหนึ่งของ rank แบบนี้ก็อยากขึ้นอันดับหนึ่งบ้างนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะเกมนี้การันตีความฮาแล้วก็สังคมในเกมค่อนข้างจะเป็นมิตรเลยสุภาพเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะครับอย่าลืมโหลดกันมาเล่นเยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็วิธีการดาวน์โหลด TapTap นะครับผมนะก็ก็กลับไปดูต้นคลิปได้เลยนะครับพี่ก้องอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสามารถไปดาวน์โหลดเพื่อที่จะติดตามข่าวสารได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมพี่ฟอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม